สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K กับวันนี้ครับเกมเปิดแล้วครับในเวอร์ชั่นของ 15.0 นะครับเวอร์ชันนี้มีอะไรมากมายหลากหลายโคตรๆนะครับแล้วก็มีตัวละครฟรีตัวละครขายอะไรอย่างนี้เข้ามาด้วยนะแล้วก็เป็นระบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างแรกก็คือว่าหน้าต่างเมนูเห็นไหมครับผมว่าเห็นแหละเนี่ยตอนเนี้ยภาพเปลี่ยนไปหน้าต่างเมนูเปลี่ยนไปครับดูสะอาดดูสดใสดูน่าเล่นขึ้นนะอย่างแรกก็คือหน้าต่างเมนูในโหมด PVP อยู่ไหน <laughs> ตอนนี้คือหน้าต่างด้านล่างเราสามารถเลื่อนได้นะเป็นอีเวนต์นะสามารถเลื่อนหาได้แล้ว PVP อยู่ไหน PVP ให้คุณมองไปที่กาชาครับ ข้างขวามือของกาชานั่นแหละ PVP ครับ <laughs> PVP อยู่ตรงนี้นะซึ่งในโหมดของ PVP นะครับก็เปลี่ยนหน้าต่างเมนูใหม่ด้วยเหมือนกันเห็นไหมด้านบนนั้นคุณสามารถกดเข้าไปสู้ได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องวาร์ปเข้าหน้าของอีเวนต์นะกดเข้าไปเลยครับเห็นไหม สามารถเลือกสู้ได้เลยหรือจะเป็น บอสสู้คนเดียว ก็กดเข้าไปได้เลยซึ่งบอสแบบสู้คนเดียวนั้นก็มีการอัปเดตมีด่านใหม่เข้ามานะครับแล้วก็หน้าต่างเมนูข้างต้นก็อัปเดตเปลี่ยนใหม่มานิดนึงเหมือนกันนะเห็นไหม ทางด้านซ้ายมือเป็นด่านของบอสทั่วไปขวามือเป็นบอสของอีเวนท์ที่จะมาแบบว่า เวลามี6ดาว5ดาวของ PVP มาใหม่ถึงจะมานะครับซึ่งด่านของบอสธรรมดานั้นก็มีอัปเดตบอสใหม่มา3ด่านนะครับก็จะเป็นทีมของพวกกาปอกดาบแดงทีมของพวกแก๊งไคโดทีมของพวกเวกาพังเกาะเอเทครับก็อัปเดตมา3ด่านให้คุณเล่นเอาพงเอาเพชรกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณสังเกตก็คือว่าในหมวดของ PVP ด้านล่างเป็น Grand Party อันนี้ปกติมาทุกเดือนอยู่แล้วต้นเดือน แต่ส่วนอีกอันหนึ่ง Coming Soon มันคือเป็น PVP แบบจู่โจมนะครับอันเนี้ยของใหม่ เล่นยังไงไม่รู้แต่รู้แค่ว่าจะมีพลังงานให้คุณ3อันและสามารถใช้เพชรในการเติมพลังงานได้ด้วยแบบในโหมด PVP ปกติทั่วไป แต่ส่วนการเล่นมาตอนไหนยังไม่รู้เลยครับยังไงก็เดี๋ยวรออัปเดตมาก่อนนะรออีเวนต์มาน่าจะมาประมาณเดือนหน้าเลยนะก็เดี๋ยวอีเวนต์มาครับก็รอดูกันรอเล่นกันนะครับ PVP ใหม่นะครับจู่โจมนะครับโหมดของการจู่โจมนะ ส่วนหน้าของหน้าหลัก ถ้าหากคุณต้องการจะเปลี่ยนภาพตรงนี้ทำไงเอ่ยให้กดไปที่รูปบ้านนะครับกดเข้าไป นี่สามารถกดเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะแต่ส่วนเมนูพวกการตั้งโครงตั้งค่าจะเข้าไงอ่ะพี่ให้กดไปที่ขีด3ขีดนะครับกดเข้าไป ก็จะมีหน้าต่างเมนูเหมือนเดิมเนาะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับแต่ที่ เปลี่ยนไปก็คือนี่ครับ Data Link เขาเปลี่ยนคำนะจากเดิมมันใช้คำว่าอะไรนะ Charge Drive เป็นคือการผูก ID ครับจากเดิมใช้คำว่า Charge Drive เปลี่ยนเป็น Data Link ซึ่งคิดว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะ Data Link ซึ่งตอนนี้เราสามารถผูก ID กับ Google ได้แล้วนะครับ Google ผูกได้แล้ว เย้ แต่ ID แบบกดดูรหัส พวกเลขอะไรเงี้ย เราสามารถเข้าได้อยู่เน้นย้ำ เข้า ID แบบรหัสได้อยู่ แต่ไม่สามารถกดดูหรือไม่สามารถกดสร้างรหัสใหม่ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าคุณเอา ID ที่แบบเป็นรหัสมา ใส่ได้ พอใส่ปุ๊บ คุณก็ถูกบังคับว่าคุณต้องผูก ID กับสักอันหนึ่ง อันที่ 2 บันได 3 Facebook 4 ถ้าหากคุณใช้ iOS ก็จะเป็น Apple ถ้าหากไม่ใช้ก็จะเป็นของ Google นะครับ ก็ประมาณนี้ เข้า ID แบบรหัสได้ แต่เข้าปุ๊บ ต้องผูก ID กับสักอันหนึ่งนะครับ เพราะงั้นการ หา ID ก็ น่าจะไม่ได้ยากหรอก เข้ามาแล้วก็ไปผูกเอานะครับ ต่อไปก็จะเป็นรูปของเข็มทิศนะครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นเมนูเอาไว้เตือนความจำเราว่ามี quest อยู่นะ มีด่านอยู่นะ อย่าลืมเล่นล่ะ ประมาณนี้ครับ อันบนก็จะเป็นพวก quest เขาจะเตือนเราว่ามี quest อยู่อย่าลืมเล่น หรืออันสองก็จะเป็นพวก อีเวนท์ที่ ยังคงอยู่นะตอนนั้นๆ อย่างเช่นตอนนี้ก็จะเป็นของ Pirate King Monet มี 6 วันก่อนจบมี PVP ซีซั่นนี้อีก 19 วันก่อนจบนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อในการเตือนความจำแล้วว่าอย่าลืมเล่นของอีเวนต์พวกนี้นะ ต่อไป น่าจะเป็น ของใหญ่แล้ว ต่อไปคือระบบแท็ก ID ดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Bleach Brave Soul Dragon Ball Legend นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball Dokkan 7บาปนะครับ หลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับ อันแรกนะกดเข้าไปครับ เป็นของ Zombie Rush นะครับ ID ดองเพชร Zombie Rush ครับ ระบบแท็กที่ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้มีทุกตัว มีบางตัวน่าจะมีเฉพาะตัวละครใหม่ๆ ลูฟี่แดงตัวนี้มีไหม
効かないね。
มี
ゴムだから。
ตัวนี้มี แต่ถ้าตัวนี้มีไหม ไม่มี เห็นไหมครับ มันไม่ได้มีทุกตัวนะ มีแค่บางตัวหรืออาจจะอัปเดตมาทีหลังก็ไม่รู้แหละ เพราะตัวละครเกมนี้มีตั้ง 3-4 พันตัวอัปเดตมาพร้อมกันมันก็หนักหน่วงเกินไปเนาะ เพราะงั้นไอ้พวกแท็กเนี่ยจะมีบางตัวและแท็กเนี่ย ส่งผลแล้วนะ ส่งผลแล้วนะครับ เพราะมีตัวละครที่สามารถ เล่นกับแท็กได้แล้วนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างเมนูในการหาพวกแท็กแล้วนะครับ ด้านล่างเลยนี่ กดเข้าไป อย่าตกใจนะ บุ๊บ <laughs> เยอะมากครับ แท็กเกมเราแม่งเยอะกว่าดราก้อนบอลอีกมั้ง เยอะจัดๆเลยครับ โอ้โห มากันแบบ ก็ ลองอ่านดูแล้วกัน <laughs> เยอะมาก คือมาทุกกลุ่มแบบแคนเตโซโลโจรสลัดฟ็อกซี่โจรสลัดของพระอาทิตย์อะไรเงี้ย คือมากันทุกกลุ่ม มากันทุกครอบครัวเลยอะ <laughs> มากันทุกสายนะครับ เพราะงั้นมากันทุกเมืองด้วย อันนี้คือเมืองนะ อิสบู วาโน เอสเฮช อาโซ อะไรอย่างเงี้ย คือมากันแบบทุกที่ทุกอย่างของที่วันพีซผ่านมานะครับ เพราะงั้นแท็ก เยอะมากครับ อย่างเช่นผมจะเลือกเป็นกลุ่มหมวกฟางอันบนสุดนะ แล้วกดโอเคไปครับ โอเค นี่ครับ ก็จะมีพวกตัวละครที่มีติดแท็กของกลุ่มหมวกฟางโชว์ให้คุณเห็นนะครับ ก็เป็นการเลือกแท็กนะ ก็ ยังไงตรงนี้ต้องเรียนรู้กันเนาะ หรือถ้าคุณหาไม่เจอ ก็พิมพ์ไปเลย <laughs> พิมพ์ไปเลยก็ได้ โอ้แม่งเยอะจัดมานั่งดูที่ตาลายมากเลยนะ ระบบแท็กนะครับ ซึ่งระบบแท็ก ที่บอกว่ามาแล้ว มาแล้วคืออะไร ตอนนี้อัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่ น่าจะ3-4 ตัวครับ 4 ตัวนี้มาแล้วครับ ระบบแท็ก 4 ตัวนี้คือตัวละครชุดแรกที่มีเกี่ยวข้องกับแท็กเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นลูฟี่ 5 ดาวบวกตัวฟรีของทุกคน ตอนนี้ถ้าหากเวลถึง 110 120 130 150 นั้น skill จะเปลี่ยนไป มีเกี่ยวข้องกับแท็กเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ลูฟี่กัปตัน 150 ก็จะมีการเปลี่ยนไปคือสามารถล้างของใบกัปตัน และก็ช็อตทั้งหมดได้ 3 turn ดีมากเลยนะ แล้วก็แท็กก็คือ ถ้าหากมีตัวละครที่เป็นแท็กของกลุ่มหมวกฟาง 4 ตัวขึ้นไปในทีม จะทำให้ตัวละครที่มีแท็กของกลุ่มหมวกฟางนั้นๆ มีโจมตีพื้นฐานบวกให้ 500 นะครับ นี่ไง มีแท็กเกี่ยวข้องแล้ว ส่วนไม้ตายก็มีแท็กเหมือนกันครับ ไม้ตายนั้น จะมีการเปลี่ยนคือจะมีการ ลด cooldown ของทั้งหมดให้ 1 turn เปลี่ยนแก้ว ตัว A ไปแก้ของตรงสีได้นะครับ buff ให้กับสีเหลืองโจมตี 2.5 เท่า 3 turn กด Perfect 3 ครั้งก็จะมีการเพิ่มความแรงของ buff โจมตี แล้วก็เอฟเฟกต์แก้วให้อีก 0.25 เท่านะครับ และ tag ก็คือว่าถ้าหากมีกลุ่มหมวกฟาง 4 ตัวขึ้นไปในทีม จะสามารถทำให้ buff โจมตีที่ buff ไปนั้น มีโอกาสเพิ่มความแรงได้อีก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มความแรงของ buff โจมตีให้ไปเลย 0.5 เท่านะครับ เพราะงั้น buff โจมตีของลูฟี่ตัวนี้นั้นจากเดิมคือ 2.5 เท่า เพิ่มกลายเป็น 3 เท่านะ 3 เท่า 3 turn นี่มันยังกับ limited เลยนะ buff แรงจ้าแต่ต้องมีตัวละครของกลุ่มหมวกฟาง 4 ตัวขึ้นไปในทีมนะครับ ก็ดีนะ buff อย่างแรงเลยครับ ในโหมดของ PVP ก็มีเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน ถ้าหากมี tag ของพวกหมวกฟาง สามารถเพิ่มเลือดให้ได้ ส่วนไม้ตายถ้าหากมี tag ของกลุ่มหมวกฟาง จะมีการ buff ของป้องกันให้ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่เสริมขึ้นมาเนาะแล้วมีเป็นซูเปอร์ไม้ตายด้วยนะ มี damage แรงขึ้น buff โจมตีความเร็วเพิ่มขึ้นให้นะครับนี่คือตัวตัวแรกที่มี tag เข้ามาที่ 2 คือมีฮอก มีฮอก ของ Treasure Map นี่คือ 5 ดาวตัวฟรีของ Treasure Map ตัวแรกของเกมนะครับ เพราะงั้นเลยได้รับเกียรติให้มี tag เป็นตัวละครตัวแรกนะครับ มีฮอกนะครับ tag จะมาเวล 120 150 นะครับ tag อยู่ที่ไม้ตาย ไม้ตายของมีฮอกครับก็คือ จะสามารถนะครับ ทำ damage ใส่ทั้งหมดนะครับ150 เท่านะครับ แล้วก็มีการล้างของเกราะ barrier 2 turn ถ้าหากมี tag นะครับของพวก เจ็ดเทพโจรสลัดนะครับ2ตัวขึ้นไปนะ คือพอดีอ่านภาษาอังกฤษแล้วเกือบคิดคำไม่ออกครับ Seven Lord Seven Warlord เนี่ยมันคือ7เทพโจรสลัดนะครับ ก็ถ้ามี 2 ตัวขึ้นไปนะ จะมีการ buff นะครับของล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ 3.25 เท่าถึง 15 เท่าให้ 3 turn ถ้าหากมี tag ของพวกสงครามมารีฟอร์2ตัวขึ้นไป จะมีการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วให้กับสายดาบนะครับ 2.75 เท่าให้ 3 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสายของดาบนะครับ ก็จะมีการ buff ล็อกค่า chain ให้ 3.25 เท่า 2 turn นะครับ แล้วก็ buff เอฟเฟกต์แก้วให้กับสายดาบ 2.25 เท่า 2 turn นะ เพราะงั้นมีฮอกถ้าหากต้องการจะให้มีผลลัพธ์สูงสุดในทีมต้องมี tag ของ 7 เทพ 2 ตัว มารีฟอร์2ตัวนะครับ ถึงจะมีการ buff สูงสุดให้คุณนะ ก็ดูดีนะ ดูเทพเลยนะ <laughs> ดูดีดูเทพดูน่าสนใจนะครับ นี่คือมีฮอกต่อไปนะครับก็คือจะเป็น S แล้วก็มาโก้นะครับตัวละครของ 5 ดาวของอีเวนต์คิสึนะแคลสนะครับ ตัวนี้เพิ่ม tag นะครับมาเวล110แล้วก็เวลของ150นะครับ กับตันนี่มีอะไรนะครับ มันเพิ่มเลยนะ เพิ่มใน PVP กับไม่ตายใช่ไหม เวล150ไม่ตายก็คือ ตัดเลือดนะครับตัวเองลงไป 99% แล้วก็เอาเลือดที่ถูกตัดนั้นมาคูณด้วย 40 เท่า ทำ damage ใส่ 1 ตัวนะครับทำให้ศัตรูทั้งหมดนั้นติดเผาไหม้ 60 เท่า 1 turn นะครับ heal เลือดนะครับ 50 เท่า ตอนจบ turn 1 turn ถ้าหากมี tag นะครับของกลุ่มหนวดขาว 2 ตัวขึ้นไปในทีม จะมีการ buff โจมตี ให้กับตัวละครทั้งหมดนะครับ 3.25 เท่า 3 turn นะ แต่ถ้าหากในทีมนั้นไม่ได้มี tag ของหนวดขาวกลุ่มหนวดขาวอยู่ 2 ตัวขึ้นไป ก็จะมีการ buff โจมตีให้เหมือนกัน แต่จะ buff โจมตีให้กับแค่สีแดงนะ 2.75 เท่า 3 turn แทนนะครับ เพราะงั้นถ้าหากให้ดีก็ต้องมีกลุ่มหนวดขาวสัก 2 ตัว tag ถึงสามารถทำงานได้ buff ได้โคตรแรง แถมสามารถ buff ให้กับทุกตัวด้วยนะ เพราะงั้นตัวนี้ดูน่าเล่นขึ้นนะครับ ดูโคตรน่าเล่นขึ้นมากๆนะครับ ดูดีมากครับ ก็ตัวเองนั้นก็เป็น tag หนวดขาวอยู่แล้วนะ เพราะงั้นก็หาอื่นๆที่เป็นกลุ่มหนวดขาวใส่มาก็จบนะครับ เห็นไหม tag เล่นไม่ยากแล้วก็เหมือนพวกสายแหละ สีแดงสีเหลืองสายดาบสายธงเหมือนกันนะครับ นี่คือเปลี่ยนเป็น tag นะครับ สุดท้ายครับ คิด Limited คิด Limited นะครับ ได้รับเกียรตินะครับนี่เป็นตัวละครของ Limited ตัวแรกนะครับ ที่มีผลของ tag เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ คือพี่น้องพี่แกนะลูฟี่ฟ้ารอเขียว6ดาวบวกมาแล้ว พี่แกถึง 6 ดาวบวกยังไม่มี แต่พี่เขามี tag เป็น Limited ตัวแรกของเกมนะครับ อย่างเท่เลย <laughs> 110เป็นไม้ตายนะครับ 120 เป็นกัปตันนะ 130 เป็น PVP นะครับ มาดูกัน 120ไอ้100อะไรวะลืม120 120นะครับกัปตันก็คือ ลดไม้ตายทั้งหมดนะครับ1 turn นะครับ แล้วก็ลดไม้ตายของตัวเองให้4 turn นะครับ สีแดงลูกศรนะครับหน้ากากโจมตี 5 เท่านะครับ เลือด 1.3 เท่าถ้าหากมีเลือดน้อยกว่า 50% ลงไป โจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 6 เท่านะครับถึกขึ้น 25% แก้วแดงแก้วม่วงเป็นแก้วตรงสีของทีมนะครับ ต่อไปคือ tag ถ้าหากในทีมมี tag ของกลุ่มคิด 4 ตัวขึ้นไป หรือเป็นรุ่นชั่วร้าย หรือเป็นวาโนะ tag คิด tag รุ่นชั่วร้าย tag วาโนะ4 ตัวขึ้นไปนะ ผสมกันได้ จะสามารถกัปตันนั้นล้างใบกัปตันทั้งหมดได้ 10 turn ว้าว <laughs> อยู่ๆพี่คิดก็สามารถล้างใบกัปตันได้ 10 turn ว้าว อันนี้คือดูดีขึ้นเลยนะ คิดล้างใบกัปตันได้ แต่เงื่อนไขคือต้องมี tag พวกนี้ กลุ่มคิด รุ่นชั่วร้าย หรือวาโนะรวมกัน 4 ตัวขึ้นไป ซึ่งผมคิดว่าไม่ยาก เพราะมันมี tag 3 อย่างไง เอามาผสมกันได้ โคตรแจ่ม แล้วก็จะมีการเพิ่มโจมตีพื้นฐานให้กับพวก tag ของพารามิเซียนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยนะ อีก 500 นะครับ เห็นไหม ดูดีขึ้นเลย <laughs> ถึง 6 ดาวบวกยังไม่มา แต่พี่แกเก่งขึ้นครับ ส่วนไม้ตายเวล 110 นะครับ ก็คือไม้ตายก็คือว่าเหมือนเดิมแหละ เหมือนเดิมเลยคือแบบกดไม้ตาย buff โจมตี buff เอฟเฟกต์แก้ว ยิ่งกดก็ยิ่งตัดเลือดไป มี buff โจมตี buff เอฟเฟกต์แก้ว buff โจมตีสีแรงขึ้นเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือ tag ถ้าหากมี tag ของกลุ่มคิด มี tag ของรุ่นชั่วร้าย 3 ตัวขึ้นไปในทีม buff พวกนี้จะเพิ่มความแรงขึ้น 0.5 เท่าทุก buff เพราะงั้น buff โจมตีจากเดิมอยู่ที่ 2.75 เพิ่มกลายเป็น 3.25 เอฟเฟกต์แก้วเหมือนกัน เพิ่มกลายเป็น 3.25 โจมตีสีแรงขึ้น เพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่านะครับ เพราะงั้น buff พี่แกแรงขึ้น กัปตันพี่แกดูดีขึ้น tag ครับ ซุปเปอร์มีอะไร ส่วนในโหมดของ PVP มีเหมือนกันนะ ในโหมดของ PVP นะครับ ทีมแดงเพิ่มโจมตีถ้าหากมี tag ของพวกรุ่นชั่วร้าย กลุ่มคิดวาโนะ4ตัวขึ้นไปทำให้ทีมนั้นไม้ตายไวขึ้นได้ด้วยนะครับ ส่วนไม้ตายก็จากเดิมก็จะมีแค่การทำ damage ระยะกว้างแบบทะลุกรอบป้องกัน 1.5 เท่า สีแดงมีการ buff ป้องกันให้ถ้าหากนะครับมี tag ของรุ่นชั่วร้าย กลุ่มคิดวาโนะก็จะมีการ buff โจมตีให้กับทั้งทีมได้ด้วยอีก 15 วินะครับ โอเค ถือว่าโดยรวมนั้นพี่คิดดูดีขึ้น อาจจะมี 6 ดาวบวกมาก็ได้เร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้คือมี tag เพิ่มเติมขึ้นมาครับ นี่คือ 4 ตัวที่มี skill ของ tag เพิ่มเติมขึ้นมาในชุดแรกนะครับ ชุดแรกนะ ยังไม่จบนะครับ ต่อไปคือของฟรีจะว่าฟรีก็ไม่ฟรีอ่ะ แต่มันก็เหมือนฟรีนะ พูดอะไรวะเนี่ย ก็คือพวกนี้ครับ3ตัวนี้3ตัวนี้มีขายและนี่คือตัวใหม่นะ ลูฟี่ร่างนี้มีแล้วแต่เป็นสีม่วงแต่นี่เป็นลูฟี่สีแดงนะครับเปลี่ยนสี skill กากากเดี๋ยวไปแลกกันดูลูฟี่ร่างนี้แลกได้จากร้านเลลี่นะครับ ไปลองแลกกันดูมาลองดูพร้อมกันผมก็ยังไม่รู้นะ ว่ามันจะมีอัปเกรดเปลี่ยนร่างหรือเปล่าร้านเลลี่นะครับนี่เลย แล้วก็อย่างหนึ่งเห็นไหมครับอะไรเอ่ยเรือใหม่ครับเรือ จรวดอวกาศแล้วกันเรียกง่ายๆครับเป็นเรือใหม่ กดซื้อเลยครับทั้งเรือ1แต้ม แล้วก็ ลูฟี่1แต้มเหมือนกันซื้อมาเลย10ตัวจะได้อัปเกรดเต็มๆลูฟี่ครับมีขายลูฟี่มีขายเรือนะครับมาดูกันซิว่าลูฟี่ร่างนี้
の仲間になれ。
อัพดาวได้หรือเปล่านะครับมาดูกันสิ เดี๋ยวก็มาดูเรือกันด้วยนะว่าเรือเนี่ยมีดีอะไรควรซื้อหรือเปล่าควรซื้อไปเถอะมัน1แต้มอ่ะจะคิดทำไม <laughs> อัปเกรดได้เหรอ กลายเป็นนิกะแดง <laughs> กลายเป็นนิกะแดงครับ
任せとけ。
โอ้ skill ดูแจ่มไหมดูทำ ฟาร์ม skill กัปตันฟาร์มเงินฟาร์มเวล 1.2 เท่าก็ธรรมดาไม่ตาย ก็ธรรมดาเอามาซับเหรอธรรมดาเอามาทำไมวะเนี่ย ร่างเดิมสีเขียวเก่งกว่าครับสีเขียวเก่งกว่านะแต่ร่างนี้คิดว่าน่าจะเอามาสะสมซะมากกว่าครับก็จากร่างธรรมดาเปลี่ยนเป็นนิกะแดงนะครับก็โอเคเอามาสะสมซะมากกว่านะครับส่วนเรือล่ะ
任せとけ。
มาดูเรือกันซิเรือใหม่นะครับอยู่ไหนวะอยู่ในบนสุดครับเรือ ไม่มีอะไรเลย โอเคเพราะงั้นคาดเดาได้เลยครับว่าเรือลำนี้ คือเรือฉลอง11ปีครับนี่แหละ เรือฉลองเพราะเนื่องจาก skill กากอย่างนี้เดี๋ยวคอยดูครับในเดือนหน้าเรือลำนี้จะกลายร่างเป็นเรือเทพนะครับเพราะนี่คือเรือฉลองแน่นอน 100% นะครับ นี่คือ10ปีและนี่คือ11ปี <laughs> กลายเป็นดุ้นบินได้เลยเวน โอเคนี่คือเรือใหม่ครับแล้วก็ลูฟี่ อีก2ตัวคือจะเป็นจิมเบกับชอปเปอร์ จิมเบชอปเปอร์นั้นอยู่ในร้านค้าแห่งความเกลือนะราคาแค่1แต้มครับดูดิโอ้โหกดแลกไปเลยอย่ารอช้าครับกด ช่องเต็ม <sighs> ไม่ไง ไปหนึ่ง ราคา1แต้มนะครับเพราะงั้นคุณไม่ต้องคิดมากแลกไปเลยครับทั้งลูฟี่ทั้งเรือทั้งจินเบย์ทั้งชอปเปอร์กดแลกไปได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งห่วงว่าพี่ครับคุ้มไหมแลกไปเหอะมันแค่1แต้มมันจะไม่คุ้มได้ยังไงล่ะใช่ไหมส่วนไอ้เจ้าจินเบย์ชอปเปอร์รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครของ5ดาวอีเวนต์มั้งถ้าหากจำไม่ผิดหรือตัวใหม่เลยก็ไม่รู้สิชอปเปอร์ skill ดีไม่เอ่ยชอปเปอร์ skill ก็คือสามารถล้างโซ่3 turn โอเคเก็บไปเลย skill ไม่อย่างกากล้างโซ่3 turn อะจินเบย์แหละจินเบย์ skill ดีไหม จินเบย์ผมมีแล้วเหรอ โอเคเพราะงั้นก็ ประมาณนี้ครับก็มี3ตัวใหม่นะก็จะเป็นชอปเปอร์จินเบย์ลูฟี่ที่มีให้แลกครับอย่าลืมไปแลกกันนะเรือด้วยนะครับ ผมพูดหมดหรือยังนะทุกอย่างก็จะมี อัปเดตทวนกันนะครับก็จะมี ตัวละครใหม่ระบบใหม่ครับอีเวนต์ใหม่ที่กำลังมาในอนาคตนะครับแล้วก็พวกการผูกกับ Google นะครับก็ Data Link โอเค Quest Chopper ใหม่โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ